ลักษณะของผู้สำรวมอินทรีย์พิขุทั้งหลายพิกขุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกขุทั้งหลายพิกขุในธรรมวินัยนี้ได้เห็นรูปด้วยตาได้ฟังเสียงด้วยหูได้ดมกลิ่นด้วยจมูกได้ลิ้มรสด้วยลิ้นได้สัมผัสผลถัด้วยกายและได้รู้ธรรมารมด้วยใจแล้วก็ไม่รวบถือเอาทั้งหมด และไม่แยกถือเอาเป็นส่วนส่วนอกุศรลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชาและโทมนัสมักไหลไปตามพิกขุผู้ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุเธอก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้เธอรักษาและถึงความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ พิกุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย